สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพดวม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีนในเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Moon นะครับ The Moon The Moon ถ้าเราทำนายถึงพื้นดวงราศีมีนผมจะบอกว่าเอาคร่าวๆก่อนนะ ราศีมีนเนี่ยทำไมถึงได้ The Moon The Moon จะบอกว่าไพ่นี้ไพ่ของผู้วายชน จะบอกว่า ไพ่แห่ง ผู้วายชนในที่นี้มันหมายถึงว่า จริงๆไพ่ใบนี้ The Moon The Moon คือดวงจันทร์ดวงจันทร์เป็นผู้ที่แบบว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าผู้ดวงจันทร์เป็นที่สิงสถิตของผู้วายชนเป็นอำนาจด้านมืดเป็นอำนาจที่แบบว่าความกลัว สิ่งที่ลี้ลับ ความไม่รู้ อะไรต่างๆที่แบบว่าด้านมืดอะเรียกว่าด้านมืดสิ่งด้านมืดทั้งหลายความเป็นลบความกลัวอะไรต่างๆความไม่แน่นอนก็ด้วยนะ สิ่งที่น่าฉงนความลึกลับ ความ อะไรพวกเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอธิบายต่อไปมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวจนถึงกับขนาดที่แบบว่าทุกท่านไม่อยากฟัง แต่จริงๆจะบอกว่า The Moon เนี่ยทำไมมันถึงเกี่ยวกับราศีมีน คอนเซ็ปต์หนึ่งที่ผมจะพูดคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนจริงๆถามว่าคนเราอ่ะกลัวอะไรมากที่สุดคนเรากลัวความไม่แน่นอน แต่ถามว่าทางศาสนาพุทธก็เลยบอกว่าความไม่แน่นอนจริงๆก็คือความแน่นอนความแน่นอนจริงๆก็คือความไม่แน่นอนจริงๆจะบอกว่าแต่จริงๆอ่ะถึงต่อให้พูดว่าเอาศาสนาศาสนานี้มาพูดคนเราก็กลัวความไม่แน่นอนอยู่ดีเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าศาสนามีเนี่ยจริงๆมันไม่แน่นอนหรอก พอเข้าใจไหมก็คือจะบอกว่าศาสนามีได้จริงๆราศีมีนเนี่ยมันไม่แน่นอน ก็คือหมายถึงว่าอารมณ์มันนะ ไม่แน่นอนจริงๆ แล้วพอไม่แน่นอนคืออะไรก็คือไม่แน่นอนอย่างงุนงุนงินงุนงินงินเหมือนเหมือนผู้หญิงที่แบบ มีความไม่แน่นอนในตัวเองแต่รู้ไหมว่าความไม่แน่นอนในตัวเองทั้งอารมณ์ทั้ง ตัวเองทั้งจริตทั้งอะไรเนี่ยทั้งความที่ลึกลับเนี่ยไม่แน่นอนได้ได้หมดนะก็คือมันคือเทียบเดินมูนเทียบดวงจันทร์ก็เหมือนอุซางิแบบเซเลอร์มูนอะไรพวกนี้ก็คือดวงจันทร์นี่เลยแหละ มันยิ่งน่ารักมันยิ่งลึกลับมันยิ่งน่าค้นหามันยิ่งแบบมีเสน่ห์ นี่คือลักษณะของราศีมีนผู้ชายคนไหนที่อยากได้ราศีมีนเป็นเมียหรือภรรยา มันจะต้องมีลูกแล่ลูกชนมีลีลามีความมีจิตวิทยาค่อนข้างสูงถึงจะควบคุมผู้หญิงราศีมีนได้ ผู้หญิงราศีมีนน่ารักมากแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ควบคุมง่ายๆ เป็นคนที่เจ้าแง่แสนงอน บางทีดูเหมือนว่าน่ารักแบบว่าไม่มีพิษไม่มีภัย แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าได้ควบคุมได้เป็นเจ้าของ จริงๆแล้วดูเหมือนคุณจะได้เป็นเจ้าของ แต่จริงๆไม่ได้เป็นเจ้าของง่ายๆ บางทีเขาคุยกับคุณอย่างดี แต่เขาคิดว่าเป็นเมียคุณเอ้ยเสร็จแล้วเว้ย แต่จริงๆอาจจะไปคุยกับคนอื่นก็ได้ ใครจะรู้ ถ้าตราบใดที่เขายังไม่มอบหัวใจให้กับคุณ จริงๆแล้ว แต่เขาไม่ได้มอบให้คุณง่ายๆ เพราะเหมือนกับเขาเป็นสาธารณะ อันนี้พอเข้าใจนะ จริงๆราศีมีนเป็นราศีที่เป็นสาธารณะ เหมือนกับดวงจันทร์ที่ มันไม่ได้เป็นของใครอ่ะ เข้าใจปะ มันเป็นดวงจันทร์ที่มันไม่ได้เป็นของใคร ใครๆก็เป็นเจ้าของดวงจันทร์ใช่ไหม แต่ผมจะอธิบายต่อ แต่จริงๆไพ่ใบนี้คือดวงจร พูดถึงดวงจรก่อนนะ ดวงจรก็คือดวงดวงดวงที่บอกว่าเดือนนี้เป็นยังไง เดือนนี้เป็นยังไง จริงๆดวงจรใบนี้คืออดีต สามเดือน สี่เดือน สองเดือน หนึ่งเดือน คืออดีตก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันที่ผมจะทำนาย คืออดีตในช่วงสองเดือนสามเดือนก่อน แต่ว่าไพ่ใบที่สองคือเดือนตุลาก็คือปัจจุบัน ไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่จากเดือนตุลาเป็นต้นไป ถัดจากเดือนตุลาเป็นต้นไปนะ ผมจะเริ่มทำนายพื้นดวงรวมไปในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาก็จะขอเริ่มทำนายเลยก็แล้วกัน ราศีมีน ราศีมีนเนี่ยจะบอกว่าเป็นราศีที่อยู่ใกล้ๆ บางทีถึงแม้ว่าเขาจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง แต่มันเหมือนกับคุณเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาสำหรับราศีมีนนะ คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้ อันนี้พูดถึงผู้หญิงเป็นหลักนะ เอาผู้หญิงเป็นหลักนะ จริงๆไม่ว่าใครอยู่ใกล้ราศีมีนก็มีความสุข ก็เหมือนกับว่าคุณได้อยู่ใกล้ชิดเซเลบดารา ที่มีชื่อเสียง พออยู่ใกล้แล้วคุณโอ้ยฉันได้อยู่ใกล้ดารา ฉันมีความสุขจังเลยได้อยู่ใกล้ผู้หญิงราศีมีน แต่ถ้าอยู่ใกล้ผู้ชายเป็นไง ผู้ชายราศีมีนออกจะ ก็มีความสุขเหมือนกัน แต่ดวงผู้ชายดวงผู้หญิงราศีมีนทำไมเป็นดวงดารา ดวงเซเลบ ผมจะบอกว่าผู้หญิงผู้ชายราศีมีนเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ อยู่ใกล้ แล้วมีความสุข อยู่ใกล้ผู้ชายผู้หญิงราศีมีนแล้วมีความสุข เพราะว่าความที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุข แต่ข้อเสียคือเป็นสาธารณะไปหน่อย ก็คือจะบอกว่าอยู่ใกล้มีความสุขตรงเนี้ยทำให้ มีเสน่ห์ หมายถึงว่าเขามีเสน่ห์อยู่แล้วแหละ แล้วมีเงินเข้ามาด้วย โด่งดังด้วย เพราะว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุข อันนี้พอเข้าใจนะ จึงบอกว่าดวงเซเลบดวงพวก แบบ แล้วก็ไม่ค่อยเดือดร้อนไม่ค่อยอดอยากด้วยนะ แล้วก็ดวงเซเลบดวงคนร่ำรวย ดวงแบบว่า เขาเรียกว่าดวงอะไรอะ ดวงดวงยูทูบเบอร์ดวงดาราดวงศิลปินพวกเนี้ยดวงพวกนัก create พวกคิดโฆษณาอะไรต่างๆพวกที่แบบว่า ต้องใช้แสงสว่าง แสงสว่างก็อะไรก็ออกหน้ากล้อง กล้องไม่ต้องเป็น YouTube เสมอไปนะเป็น TikTok ก็ได้เป็นพวกที่แบบว่าเอ่อเป็นดาราเป็นนางแบบนายแบบพวกเนี้ยพวกที่ว่าต้องใช้ความสามารถในการ acting พวกเนี้ย ราศีมีนหมดแล้วโด่งดังด้วยถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นอะไรก็พวกที่ต้องใช้ทักษะสูงๆที่ทำให้คนสบายใจหรือเยียวยาพวกใช้ศาสตร์และศิลป์ พวกโค้ชอย่างที่ผมพูดไปแล้วพวกที่แบบว่า เป็นหมอดู เป็นพวกที่แบบว่าต้องใช้เซนส์ พวกใช้ทักษะที่ทำให้คนสบายใจพวกหมอพยาบาล อย่างนี้ก็ได้นะครับผมหมอนี่ถ้าดีมากเลยที่จะเป็นหมอจิตแพทย์ ดีมาก ราศีเมษจริงๆไม่ใช่ราศีมีนจริงๆแล้ว อย่างลิซ่าก็ราศีมีน ลิซ่าอย่างที่เราพูดกัน ผมจะไม่พูดชื่อต่อนะแต่ก็คือลิซ่าเราพูดคร่าวๆแค่นี้คงพอเดาออกนะว่าลิซ่าอะไร ก็ราศีมีนลิซ่านี่อยู่ในราศีมีนค่อนข้างจะแท้เป็นราศีมีนที่มี คุณหลายคนคงรู้ว่าความเป็นเสน่ห์ของลิซ่านี่มีมากแค่ไหน อย่างนึงคือราศีมีนผมจะพูดประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับลิซ่าแต่จริงๆจะบอกว่า ราศีมีนเนี่ย ถ้าดัง ดังมากแต่ถามว่าดูแค่ราศีมีนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูวันเดือนปีเกิดดูอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะมารวมกันถึงจะรู้ว่า ดังไอ้ดังอยู่แล้วราศีมีนเป็นยูทูบเบอร์เป็นเซเลบเป็นอะไรเนี่ยมันดังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจะรู้ว่าดังขนาดไหน ชอบออกหน้ากล้องไหมนิสัยอุปลักษณ์อุปลักษณ์นิสัยโดยรวมเป็นยังไงมันต้องเอาวันเดือนปีเกิดอย่างอื่นมารวมกันอีกหลายอย่าง แต่จริงๆเนี่ยบอกว่าความเป็นสาธารณะนี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งความ create เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมีความเป็นสาธารณะได้เนี่ยมันต้องมีความเป็นศิลปินมีความเป็น create และส่วนมากเรื่องความรัก ตรงนี้จะพูด ว่าความรักไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะความเป็นสาธารณะในตัวเองเนี่ยแหละเช่นสมมติคุณจะไปที่นี่ดีจะมีแฟนทีจะมีอะไรดีมันมักจะถูกตามมันมักจะถูกทวงมันมักจะถูกอะไรยังไงสุดท้ายมีคนหมายปองเยอะใช่ว่าจะดีพอคุณไปแต่งงานกับนายบีไปแต่งงานกับนายเอมันก็มักจะถูกนายแซดเนี่ยเจ็บใจอิจฉาสาปแช่งว่าทำไมมันไม่ได้เป็นของฉันแล้วก็อีกคนอื่นแฟนคลับอีกคนอื่นหลายคนก็อาจจะโมโหบอกว่าทำไมแต่งงานกับคนนู้นด้วยความงี่เง่าด้วยความอะไรต่างๆที่ทำให้ว่าเฮ้ยทำไมดาราโปรดของฉันแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้แบบว่าตามไปอะไรอย่างนี้ไงอันนี้คงพอเข้าใจคงพอทราบนะทำให้ชีวิตวัยแต่งงานที่ฉันจะมีความสุขกับสามีมีเวลาที่จะ มีความสุข กับโดนจับจ้องจ้องมองหาข้อคอรหา แทนที่จะเป็นอะไรที่มันแบบสบายๆส่วนตัวมีเวลาสุขๆแทนที่จะแต่งงานกับเศรษฐีอยู่แบบสบายๆมันก็ต้องถูกจ้องมองก็จ้องคอรหานี่คือลักษณะราศีมีน เพราะฉะนั้นไพ่จันทราหรือเดอะมูเนี่ยก็คือความลวงหลอกหรือหลอกลวงหรือมายานั่นเอง ความกลัวว่าเฮ้ยชีวิตฉันจะเป็นยังไงยังไงยังไงแต่จริงๆแล้วราศีมีนไม่มีอะไรเพราะพระจันทร์จริงๆก็แค่ดูเหมือนว่ามีอะไรลักลึกลับซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันคือความกลัวไปเองนั่นเอง พอเข้าใจนะครับผมความ ความลวงหลอกความอะไรอย่างนี้ที่เรากลัวลึกๆไปเอง แต่ความจริงมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ซึ่งเราก็สร้างความกลัวมนุษย์เนี่ยความจริงมันไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกแต่เราก็กลัวสร้างเส้นทางจินตนาการมโนไปเองมันก็เหมือนกับเส้นทางความบันเทิงเพราะฉะนั้นเราถ่ายถึงอาชีพสำหรับราศีมีนก็กล่าวไปแล้วนั่นเองนะครับผมอาชีพที่เหมาะที่สุดคือความกลัวของมนุษย์ แก้ความกลัวของมนุษย์ แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับ ทำให้คนสบายใจอะไรพวกนี้แหละก็พวกบันเทิงอะไรพวกนี้ที่ว่าหน้ากล้องแสงสว่างนั่นเอง นะครับผม แต่เรามาพูดถึงดวงจรพูดซะยาวเลย แต่ว่าดวงจรเนี่ยถ้าเกิดเราถามว่าสามเดือนสี่เดือนสองเดือนหนึ่งเดือนก่อนเกิดอะไรอดีตที่ผ่านมาไม่นานไม่นานนะเกิดอะไร ผมจะบอกว่า <coughs> มีคนมาชวนลงทุนหรือเปล่าหรือบางทีก็อาจจะเจออะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยงาม เข้าใจไหมไม่ค่อยงาม ก็คือทำให้คุณเนี่ยเขวหรือบางทีมาหลอกคุณทำให้คุณอยู่ในอำนาจด้านมืด ได้หลายอย่างนะผมไม่อยากพูดตรงๆนะเพราะไพ่ใบนี้มันออกไปในทางกึ่งร้าย เช่นมาหลอกคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะบอกว่าบางอย่างที่ทำให้คุณกลัวจนตัวสั่นต้องเจอ หรือบางอย่างทำให้คุณเข้าไปยุ่งกับอะไรสี เทาๆแต่ผมจะบอกว่านี่เป็นการทำนายโดยรวมไม่ใช่การทำนายทั้งหมดมันต้องดูหลายปัจจัย แต่ว่าถ้าอยากจะเอาตรงๆเลยนะก็คือส่วนตัวดวงส่วนตัวมันจะชัวร์สุดแต่ว่าเห็นไหมหมาสองตัวนี่ก็คือความลวงหลอกความอะไรหรือบางทีก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย กลัวไปเองหรือเปล่า กลัวไปหรือบางทีวิตกกังวลกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหาทางออกไม่ได้หรือบางทีโดนสัญญาผูกมัด มันมีได้หลายเรื่องนะครับผม มันสัญญาผูกมัดอะไรต่างๆแต่มันไม่ดีแน่นอนแต่มาดูเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมเป็นยังไงได้ไพ่แปดดาบ ถ้าคนที่เป็นเซเลบเป็นดาราเป็นศิลปิน ส่วนใหญ่ราศีมีนก็จะเจอแบบนี้หรือเป็นนางแบบถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นดาราแบบดังมากก็เป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ อ่าอย่างที่ผมพูดไปนะเมื่อกี้ก็พอเข้าใจนะถ้าเกี่ยวข้องกับอาชีพพวกนี้เป็นหมอเป็นอะไรหรืออะไรแล้วแต่หรือจะเป็นจิตมันแล้วแต่นะเออ เซ็นเอกสารสัญญาหรือบางทีโดนคนหักหลัง เป็นเอกสารสัญญาเช่น สมมุติว่าคุณเป็นดาราของค่ายนี้ สมมุตินะ สมมุตินะ แล้วเซ็นเอกสารสัญญาแล้วออกไม่ได้ เช่นมันมีข้อสัญญาอะไรบางอย่างที่ผูกมัดคุณแล้ว เพราะไพ่นี้เห็นไหม คือการผูกมัด แต่จริงๆจะบอกว่าถ้าคุณบอกว่าตายแล้วผูกมัดแล้วออกไม่ได้ แล้วผูกมัดแล้วฉันทำไงดี ฉันก็ทำอะไรไม่ได้นะสิอย่างนี้ ต้องเป็นอีกยาวแค่ไหนกังวลแล้ว เขาผูกคุณไว้หลวมๆ ความจริงมันมีทางดิ้นได้ ดิ้นให้หลุดได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องมองให้เห็น หรือบางที คุณต้องมองเห็นช่องทางของโอกาส ถ้าเกิดคุณ มีสติมากพอ ถ้ามีสติยังไงก็ดิ้นหลุด ใช้คำนี้มันจะมีทางออกหลุดง่ายๆเองนะครับ ผมพูดประมาณแค่นี้ สรุปว่าไพ่นี้คือตรึงไว้แน่นเลย แต่มันมัดไม่หลวมๆ แต่ แต่ว่าทางมันเห็นไหม อุปสรรคออกไม่ได้เลย แต่มันมัดไว้หลวมๆ เชือกมันมัดหลวมๆ ถ้าแก้แค่เชือกยังไงก็ออกได้ นะครับผม แต่มันหมายถึงการที่ ต้องดูแลใครสักคนก็ได้ การที่สมมติคุณมีหมาสักสิบตัว ทำไงดีอ่ะ มันก็มีทางออกของมันเหมือนกันแหละ เพียงแต่มันมัดคุณไว้หลวมๆ มันทำให้มันมีพันธสัญญาอะไรบางอย่าง ไพ่นี้คือการติดการจองจำ พันธสัญญา สัญญาอะไรบางอย่างนั่นเองในช่วงเดือนตุลาคม ความจริงมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะเดอะมูนคือมันจำเป็นจะต้องให้คุณได้มีพันธสัญญาคือการลวงหลอก ต่อไปเป็นไง ถัดจากเดือนตุลาคมไปแล้ว ฉิวครับ อาจจะไม่ใช่เดือนตุลาคมแล้วก็เป็นเดือนพฤศจิกาเลยนะ มันอาจจะต้องรอถัดจากเดือนเป็นธันวาเลย มันต้องใช้เวลานะใช้คำนี้ เพราะไพ่นี้คือต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าคุณจะฉิวเลยนะ เพราะยังมีภูเขาขวางกั้นไว้อยู่ตรงนี้ ราศีมีนจะฉิวเลย จะชิวๆเลย บางคนที่แบบว่าโอ้ยตารางงานแน่นเอียดเลย มีแต่สัญญาข้อผูกมัดอยากจะลางานจะแย่อยู่แล้ว ลางานในที่นี้คงรู้นะว่ามันหมายถึงใคร อันนี้เราจะไม่พูดถึงคนคนนั้น แต่ว่า คุณต้องคุณบอกโอ้ยงานรัดตัวต้องมีสัญญาต้องมีอะไรอย่างเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเลยเดือนพฤศจิกาธันวามกรา ค่อยๆไปแล้วเนี่ย คุณจะมีเวลาไปต่างประเทศ คุณจะมีเวลาเที่ยวอะไรมากขึ้น จะผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าเซ็นเสียสัญญาอะไรก็จะสบายขึ้นนั่นเองนะครับผมจะดีขึ้นจะเป็นอิสระมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสท่องเที่ยวมากขึ้น ได้แต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ นะครับผม อาจจบดูการทำนายของราศีมีนไปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้ มีสองช่องทาง Line ไอ ดี ทารัชสองหกกับ Line oa Line ไอ ดี ทารัชสองหกก็เป็น Line ก็คือพิมพ์มา Line ทารัช Line ทารัชสองหก Line ไอ ดี ทารัชสองหก อันนี้คงรู้วิธีพิมพ์นะครับผม ก็คือทัก Line ไอ ดี ทารัชสองห้าหกเข้ามานะครับผม ทัก Line ไอ ดี แต่ถ้าเป็น Line oa มันจะง่ายกว่า คือทักลิงก์เข้ามามันก็เด้งมีมีลิงก์ยังไงทักมามันก็เด้งเข้ามา Line มันก็ทักเข้ามา Line ทารัช Line Line oa เลย Line oa ของทารัชเลย แต่ถ้าเป็น Line ไอ ดี ก็คือทักเข้ามา Line ไอ ดี ก็คือทักเป็นเพื่อน แอดเพื่อนมา แต่บางคนก็คงไม่รู้วิธี บางคนมันมีจริงๆนะที่ไม่รู้วิธีทักแอดไลน์มามันมีนะ บางคนยังโทรศัพท์มา ผมก็ไม่รู้จะทำไง ผมไม่รับนะโทรศัพท์ แต่ว่ามีวิธีหนึ่งเดี๋ยว ผมดูลายมือพี่ซีโง่เฮงสามอย่าง แล้วก็ดูผ่านทางโทรไลน์นะ ผมดูผ่านทางโทรไลน์ ก็โทร call กัน มีอะไรก็ speakerphone สดๆส่วนตัวผ่านทางโทร call มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทร call ไม่ว่าให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นหมอดูส่วนตัวให้คุณสดผ่านทางโทรไลน์โทร call ผมเป็นหมอดูที่ดูไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนดูเต็มที่นะครับผม นี่คือวิธีการดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม แล้วก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขจุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ วี พี เต็มที่ที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีสกอร์ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งมีสองแบบ วี พี กับแบบธรรมดานะครับผมที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ ถ้าหากใครใช้งานมาที่สำนักงานขอรายละเอียดมาได้นะครับผมถ้าเป็น วี พี ก็ดูแบบยาวๆกันเลย ถ้าเป็นธรรมดาก็ดูแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม แต่ราคาจะต่างกัน ก็เราดูแบบลายมือเดี๋ยวเราดูแบบการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยและความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆหลายเรื่องมากมายถ้าใครต้องการปรึกษาเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมก็เต็มที่นะครับผมที่สำนักงาน หลายคนที่มาดูก็มีชื่อเสียงมากมาย แล้วก็บางคนก็เป็นคนที่เป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีอำนาจก็มี บางคนก็เป็นถึงระดับราชการใหญ่เป็นผู้จัดการธนาคารก็มี หลายคนมาดูผมนะครับผมวันนี้ก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ